สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ฝ้ายก็จะชอบมาเปิดตู้บอนสีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มีเบบีบอนสีมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ จะมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ต้นนี้ก่อนนะคะ <laughs> ดินค่อนข้างที่จะเฉอะแฉะนิดนึง ต้นนี้นะคะ ชายชน ชายชนนะคะ เบบีเนาะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเอาเดี๋ยวไฟแจ้งก่อนค่ะจะส่งต้นแรกเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปบวกสิบนะคะ จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เลยนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศค่ะ ปลายทางบวกเพิ่มแค่สิบบาท ต้นนี้นะคะ แดงแปลดแบบนี้เลย ครึ่งใบเลย ต้นนี้นะคะชายชน เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ มีหนึ่งต้นนะ สองร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นสีปาด สีปาดนะคะ เดี๋ยวไฟเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าตอนส่ง สีปาดหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีปาดหนึ่งร้อยบาท อันนี้ไกลทองประเสริฐเบบีนะคะ เป็นแผงแดงทั้งใบ แผงแดงทั้งใบต้นนี้มันเล็กแล้วเนาะ เอาไปห้าสิบบาท ขายตามไซส์เลยนะคะ แล้วก็ไก่สุพรรณต้นนี้ค่ะ ไก่สุพรรณ ถ้าใครสนใจโทรมาได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้หรือทักมาในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อก็ได้นะคะ ต้นนี้นะคะคือไก่สุพรรณ นี่ค่ะ ไก่สุพรรณต้นนี้ใหญ่ๆเลยกัดสีแล้วเอาไป เอาไปเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท ไก่สุพรรณนะคะ แล้วก็พระยาพันวัง พระยาพันวังต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาไปแปดสิบค่ะ เดี๋ยวฝ้ายบอกเร็วๆเลยแปดสิบม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์ต้นนี้ เอาไป เจ็ดสิบบาท ม่านนางพิมพ์เจ็ดสิบบาทนะคะ ขุนศรีโคจคง ขุนศรีโคจคงต้นนี้นะคะ เอาไป เจ็ดสิบบาทละกันนะคะเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวไฟไล่ให้กวนอู กวนอูต้นนี้ อะไรดี ต้นนี้เอาไปแปดสิบค่ะ กวนอูแดงๆเลย เอาไปแปดสิบนะคะ หนุมานจองถนน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนุมานจองถนน ไซส์ประมาณนี้ เดี๋ยวไฟให้ดู หนุมานจองถนน นี่ต้นนี้ เอาไปแปดสิบแล้วกันค่ะ เพชรพลาน ดินเฉยแฉะนิดนึงเนาะ เพชรพลานฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มนี้เอาไปหกสิบบาท ถ้าลูกค้าโทรมาแล้ว สมมุติถ้าลูกค้าก็สนใจต้นไหนอ่ะ บอกราคาฝ้ายเลยนะคะ พอดี บางทีเดี๋ยวฝ้ายจะลืมราคา แต่ว่าเดี๋ยวก็มาย้อนดูได้เนาะ มาย้อนดูได้ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝนตกมันเฉอะแฉะมากเลย ตู้ใหม่ที่ย้ายมานะคะ ดินมันเป็นแบบนี้ <laughs> ดูเท้าไป กำ อ่ะ ต่อไปนะคะ ม่านนางพิมพ์ต้นนี้นะคะ อันนี้สองต้นคู่เลย สองต้นคู่ขอแปดสิบนะคะ สองต้นคู่ แปดสิบบาท แล้วก็มัคควานรังสรรค์ ไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายเอาไปเจ็ดสิบ ไก่สุพรรณต้นนั้นก็ไปแปดสิบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จ้า แล้วก็ ฝั่งนู้นจะเป็นบ่อเงินเบบีเอาไปห้าสิบค่ะ เอาไปห้าสิบนะ อันนี้ยังไม่โตเนาะยังหนึ่งใบอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี อันนี้เดี๋ยว ลูกไม้ลูกไม้ไซส์นี้เอาไปห้าสิบนะคะ ลูกไม้ไซส์นี้เอาไปห้าสิบบาท เนาะไปเดี๋ยวไฟปิดตู้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปดูข้างหน้ากันต่อไปล้างเท้าพอดีไฟจะ ต้องไปอันนั้น ลูกไม้แดงต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทนะคะ อันนี้บอนเก่าสองต้นนะคะ มีลูกค้าถามหาเคยถามหาอยู่นะคะ ไม่ทราบชื่อเนาะโตมาสวยมากเอาไปต้นละแปดสิบ พระยาพันวังต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาท ไก่อันนี้เอาบอกไปแล้วเนาะแล้วก็ เสือพานเสือพานมีหลายต้นเลยเอาไปห้าสิบนะคะ เอาไปห้าสิบ สกานิมิตเอาไปห้าสิบนะคะ สกานิมิตห้าสิบเพชรพลานฟอร์มนี้เอาไป เมื่อกี้ไฟบอกเขาเอาไปห้าสิบแล้วกันค่ะห้าสิบบาท โอเคเดี๋ยว